รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย หนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือพระ,ะรัตนไัรหนึ่งในนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสามัมพุทธเจ้าปูชนียวัตถุมากมายถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์แต่พระพุทธสรีระธาตุพระบรมสารีริกธาตุเป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่บังเกิดจากพระสรีระของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญกุศลถวายสการะพระพุทธสรีรธาตพระบรมสารีริกธาตุสำคัญแห่งพระพุทธสรีระเป็นจ้สันฐานอันได้แก่พระมหาธันตาธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้ายพระมัทรุงกธาตุพระหัตถัยธาตุพระเกสาธาตุพระโลหิตธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุคือพระธาตุของพระโมคคัลลาพระสารีบุตร และพระศิวลีประดิษฐานเป็นการถาวรณสาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพบูชาสิ่งที่ควรบูชาเป็นในมคลอันสูงสุดช่วง จเจริญธรรมสัมมาปฏิบัติโดยพระเทพวิมลยาณถาวรกิตถาวโรวัดปทุมวนารามราชโวรวิหารนาติเมสารนังอันยังบุตโธเมธรรมโมเมสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัตเชนะ วัดเทยังสัตตุศาสเนบุตรทางเมวัดนามเนนะยังปุญยังปัสุตังอิทะสัศเบปิอันตรายาเมมะเอสุ่งต,ตัดสตเยยาซาถือเป็นความตั้งใจของเวลาที่ผ่านไปแห่งเราทั้งหลายผู้ชมและผู้ฟังรายการทีวีวิทยุอย่างต่อเนื่องผ่านสื่ออินเทอร์เน็ต t v 24 9 5 c o m เป็นความจงใจตั้งใจที่จะปารพต่อธรรมปฏิบัติแห่งเราทุกคนผู้เดินทางมาถึงตรงนี้ก็เป็นทางที่ค่อนปีและจะเข้าสู่คำวาระโอกาสปีใหม่ปีพุทธศักราช2 5 5 6เป็นความดีงามของเราทุกท่านทุกคนจึงมีความเข้าใจว่า เรานั้นต้องมีที่พึ่งผ่านมาก็มามีที่พึ่งและจะต้องผ่านไปก็ต้องมีที่พึ่งที่พึ่งของพวกเรานั้นมีจุดเด่นตรงที่เรามีพระธรรมคำสั่งสอนที่พระเจ้าตรัสไว้ดีแล้วให้หมู่เราเด้น้อมมาสู่การปฏิบัติด้วยหลักการแห่งความดีงามของเราทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นส่วนทำวัดสดมนต์เช้าเย็นไม่ว่าจะเป็นส่วนการทำบุญตางบ้านไม่ว่าจะเป็นส่วนรับสินห้ารับสินแปดไม่ว่าจะเป็นส่วนการถวายสังฆทานงานเป็นที่สุดของที่สุดคือฟังทำนั่งสมาธิเป็นกิจกุศลที่สลาพระชทาก็ดูดีคงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลายไม่มีวันหยุดไม่มีเวลา เสริมให้พิเศษอาทิตย์ที่หนึ่งและที่สามของเดือนกราบราตนาพระเทรานุเทระมาแสดงธรรมที่สลาพระชจาเติมอีกนิดทุกวันอังคารต้นเดือนกราบราตนานิมต์คณะสงฆ์ก้าวรูปมาเจริญพุทธมนต์ฉันเพนอังคารต้นเดือนของทุกเดือนเพื่อความเข้าใจแห่งการใช้ชีวิตร่วมกันในรอบวันต้องมีผลงานชัดเจน ในรอบสัปดาห์ต้องมีผลงานชัดเจนรอบปีทั้งปีต้องมีความดีนำเสนอต่อเนื่องไม่หยุดผ่านสื่อที่ว่ามาแล้วเป็นแนวทางแห่งความดีงามร่วมกันตั้งแต่ต้นสายผู้ดูแลเบื้องต้นจุดประกายเบื้องต้นการบันทึกถ่ายทำเป็นที่สุดผู้นำไปเสนอและทีวีวิทยุอินเทอร์เนต็ตเปิดโอกาสต่อ ก็เกิดในความเป็นบุญกุศลต่อเนื่องกันไว้ในเวลาที่ผ่านไปถือว่า365วันเป็นความผูกพันด้วยสื่ออย่างต่อเนื่องหวังเพื่อการได้ยินได้ฟังจะเป็นส่วนหนึ่งของการเติมเสริมความดีงามซึ่งกันและกันส,สู่สังละประเดป,ปัญญาตั้งใจฟังย่อมก่อเกิดปัญญา ตามแนวทางแห่งสัมมาปฏิบัติของเราทุกมูลเราเรายังถือแนวทางเดิมเป็นกิจกรรมเดิมๆหนึ่งนั้นก็คือดูลมหายใจเข้าออกแห่งตนของตนหายใจเข้ารู้ชัดหายใจออกรู้ชัดหายใจเบารู้ชัดหายใจแรงรู้ชัดหายใจสั้นหายใจยาวหายใจหยาบหายใจละเอียดก็รู้ได้เข้าใจชัดเป็นเช่นเดียวกัน เป็นทางเดินแห่งสัมมาปฏิบัติซึ่งก็ปฏิบัติต่อเนื่องกันมาในรอบ46ปีก็ยังอยู่ดีคงเส้นคงวาเป็นที่สุดของที่สุดก็ยังต้องเดินทางอย่างนี้ต่อเนื่องกันไปอย่างไม่ลดละความจงใจและจริงใจเชื่อว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกมูเล่าคงได้ปฏิบัติไม่ต่างกันนักเป้าหมายก็เพื่อรู้ยิ่ง เป้าหมายก็เพื่อรู้จริงเป้าหมายก็เพื่อรู้แจ้งเป็นที่สุดแล้วเป็นจุดเด่นจุดขายเป็นที่สุดกามชันทะก็ลดน้อยถอยลงการพยาบาทอาฆาตเบียดเบียนก็ลดน้อย,อยลงกามชันทะพยาบาททิมิิทะอุทธาจักกุกุจาวิกิกิจชา้าสีลับประดับปรามาทก็จะลดละเลิกลงไปได้ตามขั้นตามตอน เป็นที่สุดของที่สุดหใงการเดินทางของเราทุกวันเรามีความจงใจตั้งใจว่าจะยืดเอาหลักพระธรรมคําสั่งสอนอันพระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วมาสู่แนวทางของการเดินของชีวิตว่าชีวิตของเราต้องเดินด้วยหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าธรรมโมหเวร,รคกติธรรมะจารีทำแลรอายอมรักษาบุคคลที่ปฏิบัติธรรม เมื่อเราน้อมธรรมะคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วมาสู่แนวทางแห่งสัมมาปฏิบัติอย่างนี้ทุกทุกวันในรอบวันก็ต้องมีหลักประกันบนสัจจะบนความขยันบนความอดทนนี่เป็นธรรมที่ครองใจและครองตนเป็นที่สุดก็ครองใจคนจงได้บนพื้นฐานแห่งธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว เชื่อว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกมู่เล่าซึ่งก็ปฏิบัติอยู่ปฏิบัติได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลายเบื้องต้นอย่างไรทมกลางที่สุดก็อย่างนั้นเพราะสายทางแห่งสัมมาปฏิบัติทำได้ทุกกิริยาบทไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนทุกกิริยาบทนั้นๆเราก็ปฏิบัติได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่มีเก่าไม่มีใหม่ก็ยังอยู่คงเส้นคงวารู้แต่ว่ามีกลางวันและมีกลางคืนเราก็ต้องตื่นขึ้นมารับผิดชอบตามหน้าที่ที่ถูกกำหนดไว้ว่าภาระพันธาหน้าที่ของเราถูกกำหนดกันไวอ้อย่างไรถูกสมมุติกันอย่างไรเราก็เดินตามภาระพันธะแห่งความสมมุตินั้นๆบนขอบเขตที่ดีงามและเหมาะสมบนจุดนัดพบของเราทุกคน เชื่อว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกมูเล่าได้ประกบได้บรรจบความดีงามให้ต่อเนื่องอย่างนี้เสมอไปและย่างต้องอยู่อย่างนี้ต่อเนื่องกันไว้เป็นหลักธรรมของใจชายธรรมะให้มากๆทุกทุกวันตื่นขึ้นมาก็น้อมรับธรรมะคำสั่งสอนที่พระเจ้าตรัสไวดีแล้วว่าหนึ่งนั่นเราต้องมีคำว่ามีน้ำใจเสียสละ องนั้นเราต้องมีคำว่ามีน้ำใจเป็นที่สุดของที่สุดต่อชีวิตจะหาไม่ถ้าส่วนรวมดีขึ้นเราก็ต้องตั้งใจกันในรอบวันในรอบสัปดาห์ในรอบเดือนในรอบปีเรามีชีวีชีวิตเป็นเดิมพันเพื่อจะยกระดับฐานะแห่งตนของตนให้สูงขึ้นยอมสละส่วนน้อยเพื่อส่วนใหญ่ต่อชีวิตจะหาไม่เราก็สละได้เพื่อส่วนรวมให้ดีขึ้น บนทางเดินที่พระเจ้าฝากไว้ว่าจงอยู่เพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่จงอยู่เพื่อการเกรือกูลซึ่งกันและกันจงอยู่เพื่อความสุขร่วมกันในสังคมตามพุทธประสงค์ที่ชัดเจนว่าอัตธายะหิตายะสุขายะโลกาณุกรรมปายะเพราะโลกแห่งความจริงว่าเราไม่ได้อยู่นิ่งคนเดียวเรามีส่วนเกี่ยวข้องผูกพันว่าโดยส่วนแล้ว ม่จิ้มฝันยันเลอรบมีผลกระทบต่อเนื่องกับเราในโลกแห่งความจริงเราทั้งหลายจึงต้องมาเตือนมาบอกกันว่าเราอย่าชะล่าใจแม้จะผ่านไป365วันและอย่างต้องมาอีก365วันเช่นเคยเราเพิ่งบอกว่าตื่นเช้ามาเราต้องทำอะไรให้มีหลักประกันหกโมงเชา้าถึงสี่โมงเช้า ต้องให้มีงานมีการเป็นเครื่องอยู่อย่างต่อเนื่องกันไว้สี่โมงเช้าถึงบ่ายสองโมงเราต้องมีหลักประกันของการเดินทางแห่งตนของตนบ่ายสองโมงถึงหโมงเย็นเราก็ตรวจตาวาวาระต้องมีกิจกรรมเกิดขึ้นหโมงเย็นถึงสี่ทุ่มสี่ทุ่มถึงตีสองตีสถึง6โมงเช้าในรอบ6ชั่วโมงเราต้องมีหลักประกัน ในรอบ12ชั่วโมงเราต้องมีเดิมพันคือความตั้งใจว่าเราจะต้องทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นนันบอกแล้วว่าเราไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นนันเราก็บอกกับตัวเองว่าทุกวันต้องเป็นวันที่มีความหมายสำหรับการอยู่ของเราเราจะต้องทำเพื่อความดีงามให้ปรากฏดังที่เราเข้าใจอะไรที่ช่วยได้ คอยมีส่วนได้ช่วยอย่านิ่งดูได้อย่าหูไปนาอย่า,อาตาไปไล่ที่ไหนเมื่อไร่คอยมีโอกาสได้เป็นคนช่วยเพราะเรารู้ว่าการช่วยเขาก็ถ้าก็เรามีความดีงามปรากฏในใจเราถ้าเราช่วยเขาที่สุดเขาก็ช่วยเราเราก็จงอยู่ตรงนั้นว่าโดยวันก็ต้องมีจิตกุศลมีใจเป็นธรรมต่อการอยู่ร่วมกันในสังคม เป็นสังคมแห่งความดีงามแห่งการอยู่อย่างรู้และรับผิดชอบต่อเนื่องกันไว้ไม่ว่าจะอยู่แห่งโหนตตำบลใดเนื้อใต้ตะนากอีสานหรือส่วนกลางเราจงเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนั้นๆเราจงเป็นส่วนหนึ่งแห่งความดีงามนั้นๆเราจงอยู่เพื่อนุเคราะห์ชาวโลกเพราะทุกส่วนเป็นเรื่องที่เราต้องอยู่อย่างนี้ว่าส่วนหนึ่งมีกินประจําวัน ส่วนสองถ้าเกินก็เก็บไว้ส่วนสามก็ต้องดูแลสังคมส่วนสี่เป็นเรื่องการบุญการกุศลเราก็แบ่งเวลาแบ่งโอกาสแบ่งกำลังทรัพย์แบ่งกำลังนั้นๆให้ปรากฏเป็นหลักเป็นฐานเป็นงานเป็นการของเราทุกทุกวันพึงจงใจตั้งใจกันไว้ว่า365วันที่เราต้องผ่านไปแล้วดี๋จะต้องมาอีกอย่างนี้ต่อเนื่องเป็นลักษณะที่เด่น มีกลางวันและก็มีกลางคืนมีมืดและก็มีสว่างเราก็บอกว่าเส้นทางเดียวกันไม่มีพิเศษบุคคลนะมีลักษณะเหมือนกันทุกคนไม่ว่าเป็นพระเป็นเนนเป็นเถนเป็นชีเป็นบุรุษสตรีมีลักษณะที่โดดเด่นเป็นเช่นเดียวกันเหมือนกับบอกว่าร่างกายนี้เป็นรังของโรคร่างกายนี้เป็นของผูพังร่างกายนี้บอกก็ไม่ได้ห้ามก็ไม่ฟัง มีลักษณะเป็นธรรมชาติโดยธรรมะคือของจริงคำว่าเกิดขึ้นคำว่าตั้งอยู่คำว่าแปรปลวนคำว่าเปลี่ยนแปลงจึงมีอยู่กับทุกรูปทุกนามจะสนไม่สนจะจงใจตั้งใจไม่รับผิดช,ชอบสิ่งนั้นย่อมต่อเนื่องกับเราทุกคนขอให้หมู่คณะจงเตือนตอนสอนตอนว่าอย่าประมาทนะกับเวลาที่เหลืออยู่เท่ากัน จงใช้เวลานั้นให้ก่อเกิดประโยชน์สูงสุดอะไรที่ส่วนใหญ่ดีขึ้นอะไรที่ส่วนรวมดีขึ้นนัน่นเป็นเป้าที่เราต้องตั้งกันไว้้ามนุษย์อย่างเราไปเล็งเห็นประโยชน์ส่วนรวมเป็นเรื่องจําเป็นนั่นคือระดับฐานะของใจที่มีภูมิธรรมภูมิปัญญาว่าเราต้องมองภาพรวมว่าประโยชน์ส่วนใหญ่ดีแล้วเราจึงค่อยจะดีตามไป ดังถนนหนทางที่เราต้องไปมาสู่เราก็ใช้การเสียสละภาษีให้มีส่วนดูแลรับผิดชอบต่อเนื่องกันไว้เราจึงได้รับความสะดวกและดีขึ้นเพราะเราเป็นคนมีพื้นฐานเสียสละต่อสังคมอย่างไม่หยุดไม่ย่อนถือว่าเป็นความดีร่วมกันต่างคนต่างก็มีคำว,ว่าเสียภาษีต่างคนต่างก็จะมีความดีในตนของตน เพราะเราเป็นผู้มีคำว่าเสียสละเป็นพื้นฐานของใจเมื่อเราเสียสละได้แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นหน้ามือเป็นหลังมือยิ่งเรามาเสียสละตัวโลภตัวโกรธตัวหลงออกจากจิตจากใจเราจะได้อะไรดีๆมากขึ้นหน้ามือเป็นหลังมือเป็นที่สุดแล้วถ้าเราเสียสละราคะโทสะโมหะได้แล้ว เรายิ่งเป็นยอดแห่งความดีงามของการเกิดเป็นคนเชื่อว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังปฏิบัติอยู่ปฏิบัติดีปฏิบัติได้แล้วปฏิบัติถึงต่อเนื่องกันไว้บนทางเดินเดียวกันบนความผูกพันเดียวกันว่าเราจะต้องอยู่แบบนี้เพื่ออย่างนี้โดยอย่างนี้อีก365วันและเราก็จะอยู่อย่างนี้ต่อเนื่องกันไปทั้งกลางวันและกลางคืน เราก็ตื่นขึ้นมาดูแลรับผิดชอบโดยภาระโดยฐานะแห่งวิสัยโลกสมมุติเราก็ต้องดูตามกฎกติการ,ระเบียบที่ผูกบังคับไว้เพราะมนุษย์อย่างเราต้องมีกฎมีเกณฑ์ต้องมีประเพณีปฏิบัติต้องมีระเบียบปฏิบตัติถ้าเราไม่มีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบปฏิบตัติความยุ่งเหยิงยุ่งยากมันก็จะตามไปหมดเส้นทางของชีวิตมีลักษณะเป็นอย่างเดียวกัน เกิดแล้วก็แก่เจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงที่ยังอยู่เป็นที่สุดเราก็ต้องจากกันดังนั้นความผูกพันจึงตีขอบต้องใส่กรอบให้ชัดเจนในการใช้ชีวิตว่ารอบวันต้องมีหลักประกันรอบสัปดาห์ต้องมีหลักประกันเดือนทั้งเดือนต้องมีหลักประกันต่อให้ปีทั้งปีต้องมีหลักประกันเดิมพันด้วยบุญญาบารมีเดิมพันด้วยกุศลในความดี ดังที่เราทุกคนเข้าใจว่าการกระทำของเรานี้นั้นเป็นการกระทำที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่เป็นไปเพื่อการเกลื่อกูลกันเป็นไปเพื่อความสุขร่วมกันในสังคมนั่นเป็นจุดเด่นของความดีงามแห่งเราจละวันเชื่อว่าสาธุชนคนดีทั้งหลายที่รับชมรับฟังรายการเจริญธรรมรายการอาหารกายหารใจคงได้สัมผัสสัมพันธ์เป็นอย่างเดียวกัน บนจุดนัดพบถึงความไม่ประมาทของเราแต่ละวันเตือนตนสอนตนเราไว้ว่าเราจะไม่ประมาทกับกิจการที่ต่อเนื่องกับเราทุกรูปแบบที่ใจสนใจเอาใจใส่ตรวจสอบและตรวจตายอย่างสม่ำเสมอเราก็จะพร้อมใช้งานใช้การการเดินทางของเรานั้นมันไม่มีอะไรที่แน่นอนที่บอกว่าแน่ๆมันก็จบมาแล้วที่บอกบอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ มันก็จบไปผ่านแล้วหลายยุคหลายสมัยเราต้องทำใจกับความจริงเหล่านั้นไม่ประมาทว้เพราะรู้ว่าเป็นสมบัติของสัตว์บกสัตว์น้ำจะต้องรับและสัมผัสเป็นเช่นเดียวกันถ้าเราัวใจไม่ตายด้านเราก็ต้องบอกความจริงของชีวิตว่าวันหนึ่งเราก็ต้องไปอย่างเดียวกันวันหนึ่งเราก็ต้องมีอย่างเดียวกันไม่วันนั้นก็วันนี้ไม่วันนี้ก็วันนั้น เรามีสิทธิ์เท่ากันวันเดือนปีผ่านไปความดีงามต้องตั้งใจไว้เสมอบนความไม่ประมาทในการกระทำกรริจกรรมทุกเรื่องจึงตั้งใจกันว่าต่อวันต้องมีงานเป็นชิ้นเป็นน,นันต่อสัปดาห์ต้องมีงานเป็นชิ้นเป็นน,นันต่อเดือนทั้งเดือนต้องมีผลงานที่ปรายจากแก่ใจว่าเราอยู่ได้เพราะมีภาระมีหน้าที่มีการงานที่รับผิดชอบอย่างต่อเนื่องกันไว้ จะทำให้ความเป็นอยู่ของเราดีขึ้นแม้เก่าจะไปใหม่ก็จะย่างเข้ามาอาศัยศรัทธ,ธาธรรมวิริยะธรรมสติธรรมสมาธิธรรมและปัญญาธรรมเป็นองค์ประกอบหนุนนำให้การกระจายขยายธรรมะที่พระเจ้าตรัสไว้ดีแล้วบนแนวทางแห่งสม,มาปฏิบัติแห่งเราทุกคนเชื่อว่าสาธุชนคนดีทั้งหลายผู้ตื่นขึ้นมารับผิดชอบ ก็มาเตือนมาสอนตนของตนว่าเรามีอะไรเหลือไว้เว่าเรามีอะไรเหลืออยู่ว่าเรามีอะไรเหลือไว้และมีอะไรเหลืออยู่ในความเป็นจริงของโลกมนุษย์เราต้องทําทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสมบูรณ์แห่งกายกับใจเราต้องทําทุกอย่างเพื่อความดีงามแห่งกายกับใจเราไม่ลดละความดีงามเหล่านั้นถ้าผู้ฟังมีความขยันแล้ว ย่อมหาทรัพย์ได้เสมอบนพื้นฐานแห่งงาแนแต่งธรรมอุทานาสัมปทาจงมีความขยันเป็นเลิศกะไณอนุรักษณาสัมปทาจงตามรักษายอย่างต่อเนื่องเป็นเลิศกัลยาณมิตรตาจงมีเพื่อนดีมิตรดีสายดีเป็นเลิศสมาณัตาเราก็คงต้องทำอะไรคงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลายบนเป้าหมายของการเดินทางของเราทุกวัน เชื่อว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังมีเป้าหมายมีจุดนัดพบเป็นที่แน่นอนและที่สุดจุดจบก็จะลงได้เป็นอย่างเดียวกันเราเตรียมพร้อมเสมอว่าอยู่เราก็พร้อมถ้าต้องจากเราก็พร้อมยิ่งรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงมีอยู่ทุกวี่ทุกวันเกินคิดเกินคาดเกินนึกเกินฝันอย่าชะล่าใจอย่าเผลอตัวเผลอใจจงทำใจต่อการเดินทางของเราทุกทุกวัน ว่าเราจะต้องทำอะไรมีหลักประกัน6โมงเชา้าถึง4โมงเชา้4ชา4โมงเช้าถึงบ่าย2โมงบ่าย2โมงถึง6โมงเย็น6โมงเย็นถึง 4, ง 4, 4งงทุ่ม4ทุ่มถึงตี2ตี2ถึง6โมงเชา้าเราต้องมีหลักประกันของการเดินทางแห่งเราแต่ละวันเชื่อว่าสาธุชนคนดีทั้งหลายมีภาระมีหน้าที่อันถูกกำหนดไว้ว่าเรามีส่วนตัวและครอบครัวส่วนรวม อย่างไม่ขาดตอนและแม่แน่ใจว่าหมู่คณะยังต้องทําอย่างนี้ต่อเนื่องไม่หยุดเป็นที่สุดก็มีโอกาสออกมาบวชเนคขมะตามกําลังบารมีเวลาแห่งตนของตนเพื่อเสริมความดีงามไม่ปรากฏเป็นหลังเป็นฐานเพื่อความสุขเพื่อความสําเร็จแห่งการเป็นอยู่ของเราแต่ละคนจึงตั้งใจเข้ามาบวชเนคขมะตามวาระตามฐานะที่เราควรได้บวชนี่คือหลักประกันของการเดินทางแห่งเราแต่ละวัน จึงต้องประกาศอนโมธนาสาธุการในความดีงามของทุกท่านทุกคนที่มีส่วนร่วมกิจกรรมต่อเนื่องกันมาอนุโมธนาสาธุการโดยทั่วกันณาสถานที่แห่งนี้มีความสงบเย็นท่ามกลางแมกไม้ธรรมชาติเป็นธรรมอุทยานกลางพระนคร ด้วยพระมหากรุณาที่คุณอันภัยสาลเพื่อพุทธศาสนิกชนจากได้ปฏิบัติธรรมเจริญจิตภาวนาสัมมาปฏิบัติตามพุทธวิธีนาสป,ปายสถานนามศาลาพระราชศสัทธาวัดปทุมวนารามราชวรวิหารถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพณธรรมสถานแห่งนี้มีการอบรมธรรมปฏิบัติเป็นประจำทุกวัน วันละสามเวลาคือ7-8ถึนาฬิกา1 2นาฬิกาและ17-20ถนาฬิกาสำหรับในวันอาทิตย์จกได้อาราธนาพระวิปัสนาจารย์พระเถรานุเถระจากจังหวัดต่างๆมาแสดงธรรมเป็นกรณีพิเศษในช่วงเวลา13-15ถึนาฬิกาเดือนละสองครั้งสอบถามรายละเอียดได้ที่มูล,ลนิธิศาลาพระราชศรัทธาโทรศัพท์2 5 3 8 8 8 2 และ252-5465